การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน นายสมหมายสาแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองแก ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยใช้ความรู้ ความสามารถ และวิสัยทัศน์ในการบริหาร มีความวิริยะอุตสาหะ และอุทิศเวลาให้กับงานในหน้าที่ วางแผนพัฒนาและปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นให้กับทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาและคุณภาพความสำเร็จของงานที่เกิดขึ้นกับครูและสถานศึกษามีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบาย การบริหารจัดการสถานศึกษา ได้กำหนดมาตรฐานของโรงเรียน กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และแผนกลยุทธ์ จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติงานประจำปี รายงานผลการดำเนินงานตามแผน รายงานการประเมินตนเองปฏิทินการปฏิบัติงาน แผนการใช้งบประมาณ สรุปผลการดำเนินงาน จัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา รายงานผลการดำเนินงาน ตามโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ และหน่วยงานต่างๆ ด้านการศึกษาและอื่นๆ สร้างความสัมพันธ์ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษาสอง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระ แผนการจัดการเรียนรู้ บันทึกหลังแผนการจัดการเรียนรู้ การประชุม อบรม สัมมนาการพัฒนาหลักสูตร ตลอดทั้งคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินการจัดทำแผน สื่อนวัตกรรม แบบบันทึกหลังการสอน แบบประเมินผู้เรียน โครงสร้างการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดของหลักสูตร คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายในโรงเรียน ตลอดจนการนำผลนิเทศไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ได้จัดทำทะเบียนคุมพัสดุ บริหารงบประมาณ การเงินและพัสดุด้วยระบบออนไลน์ เอกสารการตรวจสอบภายใน ประเมินผลโครงการในแผนปฏิบัติการ วางแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา จัดทำแผนผังอาคารสถานที่ แผนพัฒนาโรงเรียน มาตรฐานความปลอดภัยในโรงเรียน จัดบรรยากาศภายในโรงเรียน ตลอดทั้งทำคำสั่งแต่งตั้งครูที่ปรึกษา ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ได้จัดทำ ไอ ดี Plan และเข้าอบรมสัมมนาที่ต้นสังกัดจัดขึ้น เรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านระบบออนไลน์ เพิ่มความรู้ความสามารถและประสบการณ์ หมั่นศึกษาค้นคว้า เพื่อพัฒนาตนเอง ให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง มีความคิดที่ก้าวไกล มีความรอบรู้คือ รู้จริง รู้กว้าง รู้ลึก ของทุกเรื่องในระบบการบริหารงานของโรงเรียนที่รับผิดชอบ ห้า งาน อื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ได้ทำตามนโยบายของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และปฏิบัติภารกิจของสถานศึกษา เป็นคณะกรรมการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองแก ตำบลเมืองแก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ในการเลือกตั้งสมาชิกและผู้บริหารท้องถิ่น ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นคณะทำงานประเมินโรงเรียนในสังกัด เป็นคณะทำงานในการแข่งขันทักษะวิชาการของเขตพื้นที่ การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี เสียสละ และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ในการเป็นผู้นำในการบริหาร จัดการสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และยึดถือผลประโยชน์ของราชการ เหนือกว่าผลประโยชน์ส่วนตน และงานที่สามารถทำให้เกิดประโยชน์แก่ราชการ สอง การปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ได้รักษาและเสริมสร้างวินัย ในตำแหน่งหน้าที่ราชการ รักษามาตรฐานในการปฏิบัติงาน ปฏิบัติตนตามกฎหมาย และกฎระเบียบของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด เป็นผู้นำของครูและบุคลากรสถานศึกษาในการทำกิจกรรมของทางราชการ มีความรับผิดชอบต่อสังคม เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของสังคม สาม มีความวิริยะอุตสาหะตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ ได้ปฏิบัติงานด้วยความตั้งใจและตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้ราชการอย่างเคร่งครัดสม่ำเสมอ ปฏิบัติงานทั้งในและนอกราชการ ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ และกำลังทรัพย์ในการทำงานให้เสร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ สี่ การมีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ ได้ดำเนินชีวิตแบบกัลยาณมิตรในการครองตน หลีกเลี่ยงการกระทำ วาจา หรือสิ่งที่จะเป็นเหตุจูงใจ ที่ก่อให้เกิดความแตกแยกในกลุ่มเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน ดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือ ให้คำแนะนำ เป็นที่ปรึกษาแก่บุคลากรครู นักเรียนและผู้ปกครองห้า การรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดทุกประการ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนครู ศิษย์ชุมชน สร้างความสามัคคีแก่หมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดี ดำรงชีวิตตามแนวทางของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าเหมาะสม จัดการอย่างฉลาด รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจต่อคนรอบข้าง หก การรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม ได้ใช้หลักการดำเนินชีวิตแบบกัลยาณมิตรในการครองตน ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน มีการพิจารณาข่าวสาร ข้อมูลต่างๆ ด้วยความเป็นธรรม และมีใจเป็นกลาง ไม่มีอคติ ให้ความช่วยเหลือ นักเรียน เพื่อนร่วมงาน และชุมชนอย่างเต็มใจ มีน้ำใจ และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้ร่วมงาน สร้างความสัมพันธ์ที่ดี เช่น ร่วมบำเพ็ญกุศลศพ การร่วมงานมงคลสมรส ด้านองค์กรชุมชน ให้บริการชุมชน เมื่อมีการติดต่อขอบริการ มีการเข้าร่วมกิจกรรมขององค์กรในชุมชน และหน่วยงานอื่น ๆ อย่างเต็มใจและเต็มความสามารถ